Hi guys สวัสดีค่ะ ครูทิชาค่ะ วันนี้เราจะมาสอนกันในเรื่องของคำนามหรือว่า nouns นะคะ ซึ่งคำนามก็คือคำที่เราใช้เรียกแทนชื่อของคน สัตว์ สิ่งของ และสถานที่ค่ะ เช่น man ผู้ชาย girl เด็กผู้หญิง cat แมว และ butterfly ผีเสื้อค่ะ scissor กรรไกร fan พัดลม temple วัด และ hospital โรงพยาบาลค่ะ คำนามนะคะจะแบ่งออกเป็นนามนับได้ และคำนามที่นับไม่ได้ค่ะ มาดูในส่วนแรกค่ะก็คือคำนามนับได้หรือว่า countable noun คำนามนับได้ก็คือคำนามที่เราเนี่ยสามารถบอกจำนวนได้ค่ะ นับจำนวนได้ สัมผัสได้ หยิบจับมันได้นะคะ เช่น pencil ดินสอ books หนังสือหลายเล่ม bikes จักรยานหลายคัน table โต๊ะนั่นเองค่ะ จะสังเกตเห็นว่าถ้าเกิดนามตัวไหนที่มีมากกว่า หนึ่ง นะคะ เราจะมีการเติม s แล้วก็ es ท้ายคำนามนั้น ซึ่งเราจะเรียนกันในเรื่องถัดไปค่ะ และประเภทที่ สอง ก็คือคำนามที่นับไม่ได้ค่ะ หรือที่เรียกว่า uncountable noun นะคะ ซึ่งเป็นคำนามที่ตรงข้ามกับนามนับได้นะคะ นั่นก็คือมันไม่สามารถที่จะนับจำนวนได้นะคะ ไม่สามารถบอกจำนวนได้ ไม่สามารถที่จะหยิบจับหรือสัมผัสมันได้นั่นเองค่ะ เช่น water น้ำ sand ทราย hair ผม หรือว่า butter เนย ซึ่งจะสังเกตเห็นว่าคำนามที่เราบอกว่ามันเป็นนามนับไม่ได้เนี่ย มันค่อนข้างขัดกับความรู้สึกของเราใช่ไหมคะว่าเอ๊ะเรามองว่ามันนับได้นะ แต่จริงๆมันนับไม่ได้ค่ะ ฉะนั้นเพื่อไม่ให้สับสนเราจะมาแบ่งกฎเกณฑ์ของหมวดหมู่คำนามที่นับไม่ได้ค่ะ เพื่อให้เราเข้าใจมากยิ่งขึ้น ซึ่งเราก็แบ่งออกมาได้ทั้งหมด หก หมวดหมู่ค่ะ ประเภทแรกค่ะก็คือประเภทที่เป็นของเหลวและก็ก๊าซนะคะ พวกนี้แน่นอนว่านับไม่ได้ค่ะ เช่น wind ลม weather อากาศ water น้ำ หรือว่า coffee ก็กาแฟเป็นนามที่นับไม่ได้นะคะ ซึ่งถ้าเราจะนับของเหลวเหล่านี้ค่ะ เราต้องนำไปใส่ภาชนะ เช่นพวกแก้วนะคะ แล้วเราก็จะมานับตรงภาชนะแทนนะคะ ว่ามันมีจำนวนกี่แก้วเนาะ ซึ่งเราจะเรียนกันในเรื่องถัดไปนะคะ ประเภทที่สองค่ะ ก็จะเป็นในกลุ่มของสิ่งที่เป็นเม็ดเล็กๆค่ะ เป็นผงหรือว่าเป็นฝุ่นนะคะ พวกนี้ก็จะเป็นคำนามที่นับไม่ได้นะคะ ซึ่งเราไม่สามารถนับจำนวนได้เนาะว่ามันจะมีเมล็ดจำนวนเท่าไหร่นะคะ ผงๆเนี่ยก็นับไม่ได้แน่นอนนะคะ เช่น flour แป้งค่ะ หรือว่า dust ฝุ่นค่ะ เราก็ไม่สามารถนับฝุ่นได้เนาะ sugar น้ำตาลค่ะ โอ้มีเม็ดของมันเนี่ยเล็กๆ มากมายเลยนะคะ หรือว่าพวก salt เกลือค่ะ ก็นับไม่ได้นะคะ แล้วก็ประเภทต่อไปค่ะ ก็คือประเภทที่เป็นพวกแร่ธาตุหรือว่าวัสดุนะคะ พวกนี้เนี่ยมันอาจจะขัดแย้งกับเรามากๆเลยว่าเราเนี่ยมองว่ามันนับได้ แต่จริงๆ มันนับไม่ได้นะคะ เช่น wood ไม้ ไม้นับไม่ได้นะคะ หรือว่า iron เหล็กค่ะ เหล็กก็นับไม่ได้ค่ะ หรือว่าจะเป็น mirror กระจกค่ะ กระจกก็นับไม่ได้นะคะ ซึ่งค่อนข้างขัดแย้งกับเรา แต่เวลาใช้นี่คือใช้เป็นนามนับไม่ได้นะคะ กลุ่มต่อไปค่ะ เป็นกลุ่มจำพวกของเนื้อสัตว์และก็อาหารนะคะ ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยถ้าจะนับได้เนี่ยเราต้องนำไปตัดแบ่งเป็นชิ้นๆ หรือไม่ก็นำไปชั่งน้ำหนักเป็นกิโลเป็นกรัมนะคะ เพื่อที่จะทำให้มันนับได้ ตัวอย่างเช่นอะไรบ้างเอ่ยที่เป็นเนื้อสัตว์เรานับไม่ได้อ่ะเช่น pork เนื้อหมู fish เนื้อปลา chicken เนื้อไก่ หรือว่า beef เนื้อวัวนะคะ ซึ่งต้องสังเกตดีๆนะคะว่าคำนามเหล่านี้ถูกใช้เป็นคำนามที่นับไม่ได้ที่ในความหมายเนื้อสัตว์ หรือใช้ในคำนามที่นับได้ในความหมายของจำนวนของสัตว์นะคะ เช่นถ้าจะพูดถึงไก่เราก็จะพูดว่า chicken เหมือนกัน ซึ่งอันเนี้ยถ้าพูดถึงตัวไก่นับได้นะคะ แต่ถ้าเกิด chicken พูดถึงเนื้อไก่ อันนี้จะเป็นคำนามที่นับไม่ได้ค่ะ ส่วนพวกอาหารนะคะ ก็จะมีบางกลุ่มที่เป็นอาหารที่นับไม่ได้ เช่น butter เนย jam แยมนะคะ chocolate พวกช็อกโกแลตต่างๆนะคะ bread ขนมปังนะคะ พวกนี้เป็นคำนามที่นับไม่ได้ค่ะ ประเภทที่ ห้า ค่ะ ในกลุ่มนี้ค่ะจะเป็นในเรื่องของอาการหรือว่าความรู้สึกนะคะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่เป็นนามธรรมเนาะสัมผัสไม่ได้จับต้องไม่ได้อยู่แล้วนะคะ ฉะนั้นมันเลยถูกจัดอยู่ในกลุ่มของคำนามที่นับไม่ได้แน่นอนค่ะ เช่นอะไรบ้างอ่ะ เช่น love ความรักค่ะ โอ้เป็นสิ่งสวยงามใช่ไหมคะ แต่เป็นนามที่นับไม่ได้นะคะ happiness ความสุขค่ะ happiness ก็นับไม่ได้นะคะ knowledge ความรู้ อันนี้ก็เป็นนามธรรมอีกค่ะ ก็เป็นคำนามที่นับไม่ได้เหมือนกันค่ะ คำนามที่เป็นคำประเภทหมวดหมู่นะคะ ก็คือเป็นคำที่ให้ความรู้สึกเราหลากหลาย ความหมายของมันเนี่ยทำให้เรานึกถึงอะไรมากมายหลายอย่างเลยนะคะ ซึ่งคำนามเหล่านี้นะคะ เราจะถือว่าเป็นคำนามที่นับไม่ได้นะคะ เช่น furniture หรือว่า furniture นะคะ พอเรานึกถึงคำนามคำนี้ก็ทำให้เรานึกถึงอะไรหลายอย่างเลยใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นเตียง ตู้ โคมไฟนะคะ หรือว่าโซฟา เห็นไหมคะว่าเราจะนึกถึงหลากหลายมากนะคะ ฉะนั้นมันเลยจัดเป็นคำนามที่นับไม่ได้ หรืออีกสักตัวอย่างหนึ่งค่ะ เช่น accommodation accommodation ก็คือที่พักใช่ไหมคะ เราก็อาจจะนึกถึงอะไรบ้างล่ะ resort ใช่ไหมคะ นึกถึงคอนโดใช่ไหมคะ นึกถึงอะไรอีก อพาร์ตเมนต์ใช่ไหมคะ ก็คือมันมันเยอะอะค่ะ ฉะนั้นกลุ่มคำที่เป็นหมวดหมู่แบบนี้ค่ะ เลยเป็นคำนามที่นับไม่ได้นะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องของคำนามนะคะ คือคำนามที่นับได้นะคะ เรียกว่า countable noun และก็คำนามที่นับไม่ได้เรียกว่า uncountable noun นะคะสำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ และก็ติดตามครูทิชากันด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย